งามจ้า
สิห้องตัวนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> สาวลุงห้องตู้
ยังไม่ค่อยแตกเท่าไหร่เนาะสลง
จ้า
ที่เราแต่งไว้
จ้า
สวยๆเลยจ้า แหนงอวบใหญ่ๆ
คมดิกเลยเมะ เอาคักไป เอาปานนี้เลย เอาปานนี้เลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
จ้าพี่น้องที่สองจ้า โอ้จ้า เอาบ่ค่อยหลายปานใดเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
นี่จ้าพี่น้อง น่าจะเอาได้เนาะบ่ต้อม2-3เหล่าไอ้ทัก
สวัสดีครับเข้ามาอยู่ในช่องบ่าวต้อมนิวชาแนลเช่นเคยพี่น้อง EP 2พี่น้อง เอาก่อนเลย เอาแหนงก่อนเลย นี่ยังไม่ค่อยแตกเท่าไหร่เนาะสลง
จ้า
ที่เราแต่งไว้
จ้า
สวยๆเลยจ้า แหนงอวบใหญ่ๆ ทีนี้จะเล่นนอนแล้วพี่น้อง
กำลังออกเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า หนอนสวย
ก็สั่นก็ไว้ก่อน
จ้า
แล้วก็ตัด
จะเข้ายากหน่อยพี่น้อง สวยๆเลย
ตัดแต่งไปในตัวเลยบอก
ตัดแต่งไปในตัว
ผัวปฏิห้องตัวนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> สาวลุงห้องตัว งามเนาะบ่ต้อมเนาะ
สวยๆจ้ะ
ไปเลยแหละ เอา ไป
จะตัดยากหน่อยแบบนี้
ติดตาบ่
ติดตา สวยๆงามๆ
สวยจ้า เอาแหนงเลย
นี่เด้อทันเปล่าสลง
ตามอยู่แล้ว
หมอผิด หมดแล้ว นู่นสลง
เอาตัวไหน
อันนี้ แหงนี่ แหนงหมดแล้วเดี๋ยวไปเอาฝั่งนู้นเนาะ
จ้า เอารถ
สวยๆ คล้ายๆหน่อเต่าเลยเนาะ
จ้า
งามๆเลยจ้า
มันเหน่งสำลาบไปบ่ตอบ
แหน่งสวยอยู่อันนี้ นี่ก็เอาเฉพาะที่เอาได้เนาะสลง
จ้า เน่ง ก็จิ้มตาเจ้าของจังมัน เขามีทางเลยมัน
กลับไปพร้อมพี่น้อง
พูนทางพูน อันนี้บ่เอาบ่ตัวนี้เดี๋ยวเอาไว้กับสิยาว เอา
เอาแหน่งเล็กนะ สวยๆหน่อ
มาตัวนี้ เอา
สวยงามมาก
เอาตัวคนกันบ่
ไปเอาฝั่งนู้นเห็นไหม จะต้องเห็นไหม
เห็นเอาเลย
สวยๆงามๆไปหน่อ
จ้ะ เอา แหนงก่อน
มีแหน่งเดียว
เอาเนาะ
สวยๆงามๆ
ตัวนี้มาเลย
งามๆเลย
หมดฝนก็สิมาแล้วว่าเธอเนี่ย
จ้า
หมดฝนเด้อจ้าพี่น้องจ้า เอาตัดพอตัดบาดต้อง
เดี๋ยว เราต้องเก็บของก่อน สวยๆเนาะ
จ้า ตัวนี้ เอาตัวใดก่อน
นี่ งามๆเลย
ตัวนี้กัน
สวยจ้า
ตัวนี้มาต้อง นี่เอง
มีแต่หน่อ
ไปหมดแล้ว
แกะนะ
เดี๋ยวปอกแล้วนะ
เอออ่ะ
ให้ปอกอีกนี่ก็ได้นะ
บอกด้วยแหละไม่ได้ทำปุ๋ย
เมื่อฝนก็สิมาจ้ะพี่น้องได้ต้องหลายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะต้นนี้ก็ได้ เนาะบ่ต้อม
จ้า
แต่ว่าแหนงบ่หลายเท่าอันกอเมื่อกี้เนาะบ่ต้อมเนาะ แต่ว่าหน่อก็หลายอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ แค่ยังเท่า
แต่ง
คือบ่มีดทันซับอ่ะ
มือ ไม่
ได้แหนงมานี่ขาวๆอวบเลยพี่น้อง แต่ว่าต้องปิดได้ อันนี้ปิดบ่ได้เนาะบ่ต้อมเนาะ
ต้องปิด ต้องปิดต้องปิด
อันนั้นแนนเปิดปอก มาปอกใส่กันไหมเท้า
เอาเลย
ฝ่าเมื่อได้ในฝนที่ตกหำหัวได้เนี่ย
เอาเลยเอาเลยบอกเลย
เบิ่งกำลังโผล่กันยังเนาะท่านแน่เนาะเอาไม้
ฝนดีฝนดี ตื่นกอง
เอา
มีดไม่คมทันทีเลย
มีดข่อยคม
ตกใจกอง
ตกใจกล้อง
ไปไม่เป็นเลย
คมดิกๆเลยมิ
ซอยเอาค่ะปานนั้นเนาะ
เอาปานนี้เลย เอาปานนี้เลยเลย สวย นี่จ้ะพี่น้องแล้วเด้อจ้า แหน่งนะเนียนเอาไปแกงบอกเลยว่าให้ข่อยอีกเนี่ย
โอ้ยให้เจ้าเอาไปรถ
บอก จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้แล้วจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์
ผู้ขาขี้คร้าน
กด Subscribe ฝากลืมกดกระดิ่งเด้อจ้าพี่น้องเด้อเพื่อบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเด้อจ้าเด้อ สวยๆงามๆเด้อจ้าพี่น้องตัดแหนงหน่อไม้หรือตัดหน่อไม้ไปขายเหมือนเดิมจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า